เอา ต่อไปเราก็จะเดินทางออกจากเมืองนากายนะครับ มุ่งหน้าสู่เมือง คำเกิดแล้วครับหรือว่าหลักเศร้าพุ่นละครับ อ้อมไปทางพุ่นละเมืองหินปูนพุ่นละครับแล้วจึงออกไปท่าแขกพุ่นละครับ เอาติดตามเส้นทางการเดินทางของผมไปเรื่อยๆนะครับ คนล่าฝัน ชาแนล นะครับเมื่อนี้เดินทางออกจากเมืองนากายนะครับ เมืองที่อยู่บนภูเขานะครับ มุ่งหน้าไปสู่เมืองคำเกิดนะครับหรือว่าหลักเศร้านะครับ นี่ครับบรรยากาศ ทะเล ทะเลน้ำจืดนะครับบนเทือกเขานะครับเมืองนากายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ข้างทางนะครับผมเห็นแล้วผมก็เลยจอด รีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ ทางสิไปเมืองหลักเศร้านะครับทางสิไปเมืองคำเกิดนะครับนี่ครับ ทางนี้ก็เป็นไร่เป็นสวนนะครับเป็นภู เขาเจ้าถางปลูกมันนะครับปลูกมันต้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งเส้นทางนะครับ เส้นทางกับ คดเคี้ยวไปตลอดนะครับออกจากเมืองนากายมา มีแต่ทางโค้งนะครับ โค้งซ้ายโค้งขวาไปตลอดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทาง โค้ง หลายนะครับนี่ครับ ทั้งเขาประกาศเอ็ดไฮเอ็ดสวนนะครับทางป่านะครับปลูกมันนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ ปลูกมันมันก็งามนะครับนี่ครับ ทางกับประมาณนี้นะครับ คดเคี้ยวไปตลอดนะครับโค้ง หลายโค้งหลายคดหลายเคี้ยว นะครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทางนะครับ ทางออกจากเมืองนากายสิไปเมืองคำเกิดหรือว่าเมืองหลักเศร้านะครับนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ให้สวนเข้าเจ้านะครับนี่ครับ ทางเอ็ดเขาให้แล้วก็ ทางป่านี่นะครับปลูกเขาให้นะครับนี่ครับ อยู่ทั้งภูเขานะครับ เลยเมืองนากายมาสิไปทางเมืองคำเกิดนะครับ นี่ครับ ทางกับมีแต่โค้งแต่คดนะครับ คดโค้งไปเรื่อยๆนะครับ ครับ รีวิวให้เบิ่งเส้นทางเนาะครับครับ ครับ เจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบนภูเขานะครับถางป่า นะครับ เฮ็ดข้าวไร่นะครับครับปลูกมันต้นนะครับ ครับ ครับ บางคนก็ปลูกข้าวไร่นะครับคนก็ปลูกมันต้นนะครับ ทางนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ คดโค้งนะครับ ขับเร็วบ่ได้นะครับผู้ใดบ่เคยมานี่ สิแล่นเร็วบ่ได้เลยล่ะรถนี่ครับ เดี๋ยวก็เจอโค้งเดี๋ยวก็เจอโค้งนะครับ นี่ครับแม่น้ำ ใหญ่พอสมควรนะครับอยู่ทั้งเทือกเขาเมืองนากายเนี่ยนะครับ ครับ ภูเขา สูงสลับซับซ้อนนะครับ อืม สบายดีไหมค่ะสบายดี อันนี้เขาเอิ้นแม่น้ำหยังฮะ
อันนี้น้ำเทินสองไอ้
น้ำเทินสองบ่
แม่น
ที่สิไหลลงไปไอ้ที่ผลิตที่เขาผลิตกระแสไฟฟ้าน่ะแม่นบ่
แม่นแม่นทางพุ่นแหละลงพุ่น
อ๋อครับผมเนาะทางเมืองนากายลงไปนะ
โดย
อ๋ออันนี้น้ำเทินสองเนาะ
แม่น
มันมันเป็นอ่างเก็บน้ำหรือหยังใหญ่ๆที่ทางผ่านมานี่ ที่ผ่านมานี่แม่นอันเดียวกันบ่
แม่นแม่นอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
โดย
โอ้เฉพาะมันมีน้ำไหลอยู่บ่ขาดสายเนาะ
โดย
อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังนี่
อันนี้บ้านท่าหลัง
บ้านท่าลัง
แม่น
โอ้นี่บ่ท่าลัง นี่สะพานข้ามแม่น้ำเทินเนาะ
แม่นแม่น
อืมอัดไป
น้ำเทินนี่ครัวใหญ่ครัวเดียวนี่แหละ
มีขัวใหญ่ขัวเดียวนี่เนาะ
โดย
ไอ้อีกไกลบ่ไปเมืองคำเกิด
ห้าสิบสี่ลัก
หาที่สี่หลักเมืองคำเกิดเมืองหลักเศร้าอันเดียวกันเด้เนาะ
แม่นแม่นโดย
อ๋อครับครับ อยู่นี่ก็บรรยากาศดีเนาะเปิดร้านขายเครื่องอยู่นี่ไหมขายขายเฟือพร้อมบ่
โดยฝือ
อ๋อครับโอ้ยลืมเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฟือบ้านลาวแซ่บเด้อผมกินเบิ่งว่านก่อนโอ้รสชาติดี <laughs> ติดใจเอาขอบคุณหลายๆไหมค่ะครับผมครับผม
โดยขอบใจ
ครับสะพานข้าม นี่คือสะพานข้าม สะพานข้ามแม่น้ำเทินนะครับแม่น้ำเทินสองนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่คือ แม่น้ำเทินนะครับน้ำเทินนะครับ ที่จะไหลลงไปหม่องที่เขาผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ที่ทางเมืองนากายนะครับนี่ครับ นี่คือ แม่น้ำเทินสองนะครับนี่ครับ กว้างใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับ ทางที่ผมผ่านมานั่นแหละครับ มันก็ต่อมาหากันนี่แหละครับ นี่ครับ สะพานตัวนี้เป็นสะพานที่ยาวนะครับ ยาวประมาณ โอ้ สักสองร้อยเมตร นี่ครับ สะพานข้ามน้ำเทินนะครับ น้ำเทินสองนะครับนี่ครับจะไหลลงไปหม่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำเทินสองนะครับนี่ครับ เป็นน้ำเทินสองเป็นเขื่อนเออเป็น แม่น้ำที่ใหญ่นะครับอยู่ทั้งภูเขา ในท่าล่างครับเมืองท่าล่างครับนี่อันนี้เมืองท่าล่างนะครับ เป็นสะพานที่ยาวนะครับนี่ครับ ยาวประมาณ สองร้อยเมตรนะครับยาวสะพานสะพานตัวนี้ยาวประมาณสองร้อยเมตรนะครับข้ามแม่น้ำเทินนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะครับ บางที่ก็ สิมีหินพังลงมาใส่ทางนะครับนี่ครับ เพิ่นก็ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ครับ บางที่ก็ หินจากภูเขานะครับ พังลงมานะครับใส่ถนนนะครับ เพิ่นก็มีป้ายเตือนไว้นะครับ นี่คือทางสิไปหลักซาวแล้วครับหรือว่าสิไปเมืองคำเกิดนะครับ ทางก็ เลาะเสาะ <coughs> ซอกแซกไปตามตามภูเขานะครับ นี่ครับ มันจะมีหินมี ดินมีหินก้อนใหญ่ๆนะครับ พังลงมานะครับใส่ทางนะครับนี่ครับ ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ครับ ในจุดนี้นะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องหินนะครับ หินพังลงมาจากภูนะครับนี่ครับ แต่ภาพรวมแล้วถนนเส้นนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับจากเมืองนากายสิไปหลักซาวนี่ครับ บ่ค่อยเป็นหลุมเป็นบ่อเท่าใดครับ ขี่รถมากะรู้สึกว่า ทางก็ดีอยู่ เพราะว่ารถบรรทุกบ่ค่อยเที่ยวปานใดนะครับเส้นนี้ ส่วนมากก็สิมีแต่รถส่วนตัว รถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถโดยสารแค่นั้นนะครับ รถสิบล้อก็โดนๆจังสิมีผ่านมาคันหนึ่งนะครับรถใหญ่นะครับ นี่ครับแถวนี้สิมี ดินมีหินพังลงมานะครับ มันมีป้ายเตือนมาแต่ทางหลังผมแล้วนะครับว่า ขับรถเดี๋ยวก็ระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้ก็สิบ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าถ้าช่วงยามฝนนะครับ อาจจะมีดินพังนะครับ ครับทางไปเมืองหลักซาวนะครับ จากเมืองนากายจะไปหลักซาวนะครับนี่ครับ เหลืออีกประมาณสามสิบโลก็ถึงเมืองหลักซาวนะครับ นี่ครับ ทางกับประมาณนี้นะครับนี่ครับ มีหินนะครับ หินจากทั้งภูนะครับนี่ครับ พังลงมาใส่ทางนะครับ ก็เลยให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าช่วงนี้หน้าแล้งนี่ก็คือสิบ่เป็นหยังหรอกครับ ถ้าสิ เป็นก็สิเป็นหน้าฝนนะครับ ช่วงดินพังนะครับ ช่วงภูเขาพังลงมานะครับ นี่ครับ ครับประมาณนี้นะครับ ทางไปเมืองหลักซาวนะครับจาก เมืองนากายมานะครับไปหลักซาวนะครับ ไปเมืองคำเกิดนะครับ นี่นะครับ ก้อนหินพังลงมาแต่ช่วงยามฝนนะครับนี่ครับ พังลงมาทับทางนะครับนี่ครับ มันก็เลยให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับทางเส้นนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ช่วงนี้แหละครับประมาณ โลสองโลเนี่ยนะครับ ที่มี ภูเขาพังลงมานะครับ อีกประมาณยี่สิบกว่าโลก็ถึงเมืองหลักซาวนะครับ ขับรถมากครับรถบ่ค่อยมีนะครับโดนๆอยากจะเห็นรถแล่นสวนมาคันหนึ่งนะครับ ทางเส้นนี้ กับเปรียวแหน่จังหน่อยนะครับ บ้านคนก็อยู่ห่างๆ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีบ้านคนปานใด มีแต่ภูเขานะครับ นี่นะครับอยู่ข้างทางก็เห็น รูปเป็นแกะสลักเป็นรูปพระนะครับนี่ครับ สองข้างทางนี่ครับ แกะสลักเป็นรูปพระนะครับ ผมก็จอดรีวิวให้ไว้พี่น้องให้ได้ชมนะครับนี่ครับ แกะสลักใส่ก้อนหินนะครับ เป็นรูปพระนะครับ ทางรู้สึกว่าสิเริ่มลงเขาแล้วนะครับ ครับ อ่าเส้นนี้ครับ เจอด่านเจ้าหน้าที่มันนะครับ ขอบคุณครับ มีเจ้าหน้าที่มันมาตั้งด่าน คอยบริการ ให้ความช่วยเหลือนะครับประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ มาฮอดบ้านโพนแก้วนะครับ เมืองหลักซาวนะครับ เรียกว่าเมืองคำเกิดนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับนี่ครับบ้านเก่าๆหลังคามุงใหม่นะครับก็ยังมีนะครับ บ้านโพนแก้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมเบิ่ง หมู่บ้านเพิ่นนะครับ ทางไปได้อีกว่านี่ น่ะ ไปได้อีกว่าทางสุดแล้วบ่ ไปว่าได้แม่นบ่
ตรงนี้ปะ
อ๋อ เปิดสุดแล้ว ครับ ทางนี้ก็ไปว่าได้
ไปไม่ได้ ไม่มีทางไปแล้ว
ครับครับโอเคเข้าใจหลาย ครับบ้านหลังเก่าๆนะครับมุงแป้นมุงอะไร ยังมีเห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือบ้านโพนแก้วนะครับ เมืองคำเกิดนะครับ บ้านโพนแก้วนะครับ อ่ะ เดินทางต่อไปนะครับไปเมืองหลักซาวต่อนะครับ เหลืออีกประมาณยี่สิบโลนะครับถึงเมืองหลักซาวนะครับ บ้านโพนวิไลนะครับครับ ครับมีร้านขายเครื่อง ร้านใหญ่พอสมควรนะครับ ร้านหลังเก่าๆก็ยังมีให้เห็นนะครับนะครับ บ้านโพนวิไล อันนี้บ้านกอให้นะครับ ครับ บ้านกอให้นะครับ จากบ้านโพนวิไลมากก็เป็นบ้านกอให้นะครับ เป็นบ้านที่ใหญ่เติบนะครับนี่ครับ บ้านเจริญพอสมควรนะครับ บ้านกอให้นะครับ บ้านใหญ่เติบพอสมควรนะครับบ้านกอให้นะครับครับ ก่อนที่ฮอดเมืองหลักซาวนะครับ ต้นไม้ใหญ่ เพิ่นบักลงแล้วครับสิเป็น ตั้งชื่อตามต้นไม้ใหญ่นี่แหละคือ บ้านกอไฮ ครับพระเจ้าเฮ็ดสวนข้าวโพดสวนกล้วยนะครับแล้วนี่ สวนมันต้นนะครับ สองข้างทางนะครับ แถวนี้รู้สึกว่าสิมีสวนมีไร่หลายนะครับ แถวเขตเมืองคำเกิด เขตเมืองหลักเศร้านี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายได้นะครับ ไอ้ ชนเผ่าหยังขึ้นนี่มง ฟังภาษาลาวออกอยู่ตัวเนาะ อ๋อ เจ้าผมไปถาม เพิ่นทางในเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่รู้เรื่องผมผมถาม นี่ครับร้านขายชุด ชุดเผ่าเผ่ามงบ่ครับ อ๋อนี่ครับ ชุดเผ่ามงเพิ่นสวยงามนะครับ ครับ นี่ครับแม่ค้าเพิ่นวางขายนี่ นี่คือชุดเผ่ามงนะครับ สาวๆใส่แล้วสวยงามนะครับนี่ อ๋อ นี่มีหมวก หมวกนะครับ อยู่ บ้านหยังคือแม่ค้านี่
เชียงขวาง
บ้านเชียงขวาง บ้านเชียงขวาง บ้าน บ้านเชียงขวางครับนี่ครับครับ เพิ่นขายชุดเผ่ามงนะครับ นี่ครับ มีแต่ชุดงามๆครับสวยๆงามๆนี่ครับแม่ค้าเพิ่นขายอยู่นี่ครับ นี่ครับ ของเด็กน้อยก็มีนะครับของผู้ใหญ่ก็มี เป็นเป็นเผ่ามงนะครับอยู่บ้านนี่ บ้านเชียงขวางเพิ่นว่า นี่ครับ ใกล้ๆสิฮอดหลักเศร้านี่แหละครับเหลืออยู่ประมาณสิบโลก็ฮอดหลักเศร้านะครับ นี่ครับผมไปเบิ่ง ชุดเผ่ามงนะครับเพิ่นขายนะครับชุดงามๆครับ ผู้สาวใส่แล้วสีงามเลยครับชุดนี้ครับ นี่ครับ ชุดเผ่ามงนะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปทางเมืองคำเกิดเมืองหลักเศร้า